ด้านหลังผมตรงนี้นะครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่จะไหลเชื่อมต่อไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเชื่อหรือไม่ว่าผมยืนอยู่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่น้ำได้ท่วมใหญ่ ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับวันนี้น้ำในช่วงของอำเภอตรงนี้นะครับได้แห้งขอดลงจนเห็นสันดอนอย่างที่เห็นนี่นะครับ ดินกลางแม่น้ำเจ้าพระยานั้นโผล่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดแห้งหมดทั้งคลองนะครับเรือก็ยังสัญจรอยู่ได้บริเวณรอบนอกนะครับวันนี้นะครับช่วงที่เห็นทั้งหมดนี้อยู่ประมาณเกือบ700 เมตรนะฮะที่น้ำได้แห้งลงแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นวัดชัยโยนะฮะวันนี้ชาวบ้านบอกว่าวิกฤตเป็นโอกาสของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขานั้นได้จับจองพื้นที่หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันนะครับเพื่อที่จะทำอาชีพเสริมบางคนนั้นก็ปลูกข้าวโพดบางคนนั้นก็หยอดถั่วลิสงนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพที่ชาวบ้านที่นี่ทิ้งไม่ได้เลยนั่นคืออาชีพหาปลาครับ วันนี้น้ำที่แห้งขอดแบบนี้เนี่ยจนเห็นสันดอนเนี่ยน้าทวีมองแล้วมันเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งหรือไม่หรือเป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติครับ ครับ
เป็นเรื่องปกติของคนที่นี่
ครับคนที่นี่ครับพอมันนั่นแล้วจะแห้งลงไปโน่นเลยครับตามนี้ไม่มีน้ำเลยครับเนี่ยไม่มีแล้วครับ
ที่สุดแล้วเนี่ยมันจะแห้งไปถึงไหนอะ
เนี่ยประมาณโน้นนะ ไม่ถึงครับเนี่ยเลยตรงนี้ไปหน่อยครับ
เรือจะวิ่งผ่านได้ไหม
ได้ครับได้ครับ ได้เลยครับ
แสดงว่าตรงจุดตรงนี้นี่มันเป็นสันดอนอยู่กลางแม่น้ำเลย
ครับ
ที่เราเห็นอยู่นี่คือสันดอน
นี่สันดอนพอแขมมันโหม่ขึ้นมาก็ทรายมามูลหมดเป็นสันดอน
มันจะคงลักษณะแบบนี้ไปสักอีกกี่เดือนครับ
ก็ หลายเดือนครับ ถ้าโนนก็ประมาณ เดือน5เดือน6นะครับ ตามมันนี้เขาจะทำผักนี่ทำผักกันหมดเนี่ยข้าวโพดมั่งถั่วที่ส่งมั่งอะไรมั่งครับเนี่ย ตามมันนี้นะ แล้วปีนี้รู้สึกเขาจะเกรดตรงนี้มัน จะมีน้ำถ้าทุกปีแล้วเนี่ยไม่มีแล้วครับเนี่ย ทุกปีไม่มีน้ำ
ถึงขนาดว่าเอารถเกรดเนี่ยลงมาเกรดได้เลย
ครับรถเกตรถไถมาไถกันทำผัก ตามแม่น้ำนี่เลยครับ
ต้องบอกว่าที่เรายืนอยู่นี่เป็นกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะ
ครับทำผักเนี่ยนี่ทำถั่วลิสงนะครับเนี่ย <laughs> ตามมันเนี่ยทำถั่วลิสงหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะหยอกกระโพดแล้วเนี่ย หน้าบ้านเนี่ยหยอกกระโพด
จากที่เราได้เข้ามาสำรวจตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันเหมือนเป็นปรากฏการณ์เลยน้ำเพิ่งท่วมไปมานี่เองแล้วจู่ๆกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยน้ำแห้งจนเห็นสันดอนเนี่ยคุณลุงอยู่ที่นี่มานานเนี่ยรู้สึกยังไงตรงนี้
ผมก็เกิดมาจนอายุป่านนี้75แล้ว ก็ ปีนี้แหละครับที่มัน หะหรือโหดมากเหลือเกินน้ำ ชาวบ้านโอ้โหแย่ทุกคนนะ ทุกคน เรียกว่าเครียดกันทุกคนเลย แต่ก็ยังดีนะ ที่มีผู้นำแข็งแรง และเข้มแข็งช่วยกัน
ครับวันนี้เราเห็นแม่น้ำเจ้าพระยามันแห้งขอดขนาดนี้เนี่ยคุณลุงคิดยังไง
ก็ดีใจครับที่ชาวบ้านของเรา คนยากคนจนทั้งนั้นได้มีที่ทำมาหากินกัน เพื่อ ช่วยเหลือชีวิต รอดไปวันวันหนึ่ง ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกอะไรเป็นอาชีพหลักเลยในกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้
ถั่วลิสงสิครับถั่วลิสงรองมาก็ข้าวโพด มัน แตงโมแตงไทยทุกอย่าง สารพัดผักสวนครัวที่จะปลูกกันที่นี่
ครับแล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแปลงข้าวโพดนะครับที่ชาวบ้านที่นี่บอกว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะครับกำลังขุดหลุมอยู่นะครับเป็นแถวเป็นแนวนะครับแต่ก็ยังไม่ได้หยอดนะฮะนี่คุณป้าออนกำลังขุดหลุมอยู่พอดีคุณป้าสวัสดีครับ คุณป้าโอ้ปลูกข้าวโพดอะไรครับนี่
อ้าว <laughs> ข้าวโพด ข้าวโพดขาวอะพันธุ์ข้าวเหนียวอะ
พันธุ์ข้าวเหนียว
อ่ะ
คุณป้ามาปลูกนี่ตรงนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นแม่น้ำเจ้าพระยามันแห้งลงก็ใส่ปลูก กินอะ ได้คราวเดียวเนาะเดี๋ยวน้ำมา
ตรงนี้คุณป้ามองว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่าครับน้ำเขาเพิ่งท่วมไปเมื่อเร็วๆนี้เองอะแล้วก็จู่ๆมันแห้งขึ้นมาจนเห็นสันดอนตรงนี้
เป็นเรื่องปกติของชาวบ้านที่นี่ที่เขาทำกินกันนะ
คือตรงนี้เนี่ยมันจะแห้งอย่างนี้ทุกปีถ้าน้ำไม่ท่วมใหญ่นะ
ทุกปีค่ะทุกปี แห้งทุกปีเนี่ยแล้วก็ใส่หยอดกินกัน ข้างล่างนู้นก็ทำถั่วลิสง ก็ทำกินกันอย่างเงี้ยทุกปีอะ
แล้วถ้าน้ำมันมาคุณป้าต้องเสียไปโดย
น้ำมาก็เสี่ยงเสียไปปีที่แล้วก็ไม่ได้ ได้น้อย
อันนี้ก็คือมาปลูกกันเองไม่มีการจับจองพื้นที่
ก็หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันนะ เป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาทำกินกันอย่างเงี้ย
แล้วเวลาที่มันจะโตนี่ใช้เวลากี่เดือนครับคุณป้า
โอ้โหกี่วันวะเนี่ยไม่รู้อะ
คุณป้าเสี่ยงไหมว่าเผื่อมันจะโตแล้วน้ำมันจะมาอีก
คิดว่าไม่มานะไม่เคยมาสักปี ถ้าสวยส่งสิไม่บางทีก็ไม่ทันอะไรเงี้ย
ว่ายังไงผลผลิตเราต้องออกทันก่อนน้ำท่วม
ทัน
แน่นอนนะครับบริเวณตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านที่นี่เพราะว่าพวกเขาบอกว่าหลังจากถ้าไม่มีน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมานะฮะบริเวณพื้นดินกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก็จะโผล่แบบนี้ทุกปีนะฮะเพราะว่าช่วงกลางแม่น้ำตรงนี้มันจะมีสันดอนดินหลายช่วงด้วยกันนะฮะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีเป็นวิกฤตที่สร้างโอกาสให้กับชาวบ้านที่นี่เพราะว่าพวกเขานั้นก็จะได้ใช้พื้นที่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะครับประกอบอาชีพเสริมกันนะฮะและจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เป็นเรือของชาวบ้านเรือหาปลานะครับตอนนี้ระดับน้ำต้องบอกว่าเริ่มลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะฮะแต่ก็ไม่ถึงขนาดแห้งเรือใหญ่ยังวิ่งสัญจรได้แต่จะวิ่งได้อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะฮะนี่คือสภาพล่าสุดนะครับที่ผมได้มาสำรวจบริเวณตำบลชัยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ anakepol pinyo ถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรรายงานครับ